สวัสดีค่ะนี่นะคะจะพามาดู Honda Civic คันนี้กันนะคะ สวยมากคันนี้บอกเลยว่านางฟ้าเรียกพี่ชัดๆ รถมือเดียวน็อตไม่ขยับเลยนะคะรถมือเดียวแบบที่ผู้หญิงขับด้วยนะคะ ไม่ใช่ผู้ชายแต่เป็นแบบสาวหล่อนะคะคันนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกเนาะคือเป็นรุ่นตัว S นะคะ แต่ชุดแต่งสเกิร์ตมารอบคันนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลัง แล้วก็พร้อมกับล้อแม็กสีทองนะคะ สวยงาม เดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะคะ เป็น ฟิล์มลามิน่าด้วยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าคนเดิมติดฟิล์มลามิน่ามาให้ ภายในเบาะนะเอ้ยเบาะผ้านะคะ สีดำดูแลรักษาง่ายเนอะสะอาดสวยงาม เกียร์ออโต้นะคะคันนี้แล้วก็นี่ค่ะเล่มคู่มืออยู่ครบถ้วน มีติดรอบ ที่วัดรอบมาด้วยนะคะคันนี้ แล้วก็นี่นะคะแผ่นเพลท สวยงาม ไม่เคยตอกไม่เคยย้ำไม่เคยแกะนะคะแผ่นเพลท โอเค ให้ดูหลังคานะคะนี่ สวยงาม เบาะด้านหลังนะคะ ตัวนี้ดึงลงมาก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำเนาะนี่ค่ะ แต่ว่าตัวนี้ไม่สามารถเปิดไปด้านหลังได้นะคะ โอเค นี่นะคะให้ดู ยางเดี๋ยวนะคะ เป็นปี 19นะคะ อันนี้ก็คือดอกก็ยังลึกอยู่นะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลัง 2 จุดนะคะ แต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์สวยงาม อันนี้เปิดฝาท้ายนะคะ ด้านท้ายก็คือกว้าง แล้วก็ด้านล่าง นี่นะคะ มียางอะไหล่พร้อมแม่แรงอยู่ครบถ้วนนะคะ รถเดิมหมดเลยนะคะ ซีเลอร์ครีมเดิมโรงงานนี่ค่ะ เปิดให้ดูเลย คนดูรถเป็นก็จะรู้นะคะว่ามันซีเลอร์สีครีมหมายถึงว่ารถไม่เคยโดนชนนะอันนี้มันบังอยู่ แต่ว่าเดิมหมดนะคะ เนี่ยเราดูให้แล้ว คันนี้รถเดิมทั้งคันหมดเลยนะคะ น็อตไม่ขยับเลย แผงประตู อันนี้ภายในเนาะ นี่ค่ะ สักครู่นะคะ ปิดไม่แน่น โอเค ตัวนี้กระจกมองข้างเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะคะนี่ แล้วก็ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะแบบปัดแมนนวลนะคะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทลักษณะนี้ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ปรับเพิ่มลดเสียงตรงนี้ได้ปกติ เดี๋ยวเปิดสตาร์ทให้ฟังเสียงกันดูนะคะ นี่ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่150,000นะคะ low fuel นี่ค่ะ เปลี่ยนช่องให้ โอเค วิทยุนะคะ สักครู่นะคะ นี่มาแล้ว โอเค เปลี่ยนช่อง นี่นะคะ ใช้งานได้ มันจะโชว์บนหน้าปัดตรงนี้นะคะ แล้วก็วิทยุก็รองรับ FM AM CD AUX นะคะ ปกติ ไม่มีอะไร อันนี้ที่จุดบุหรี่นะคะ เกียร์ออโต้ ที่วางแก้วน้ำตัวนี้ก็คือดึงมาปิดได้เนาะเป็นแบบนี้ ตรงนี้เป็นที่เก็บของ มีที่เสียบ USB อยู่ตรงนี้ด้วย นี่ค่ะ สะอาดสวยงาม เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะคะ อึ๊บ แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดไฟให้หมดทุกดวง นะคะ ให้ดูกันว่าไฟทุกดวงมันติดหมดเนาะ นี่นะคะ อันนี้ที่กระจกมองข้าง แล้วก็ด้านหน้า เปิดไฟแล้วเท่เลย ไฟมันเป็นแบบเส้นๆนะคะ เดี๋ยวเปิด อันนี้ให้ดูแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะห้องเครื่อง คันนี้เป็นเครื่อง1,800นะคะ เอาที่ตั้งมาตั้งก่อน สักครู่นะคะ พอดีอยู่คนเดียว โอเค ได้แล้วเรียบร้อย สะอาดสวยงามนะคะ ห้องเครื่อง เครื่อง1,800นี่นะคะ ให้ดูเลย ก็คือสวยงาม เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คือ รถรอยอาร์คทุกเม็ดยังอยู่ครบนะคะอันนี้ลูกแบตเตอรี่ นี่ค่ะ ให้ดูเลย สะอาดสวยงามมาก ฝากระโปรงเดิมเนี่ยค่ะ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบมอกอยู่นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราพาเดินดูจุดอื่นบ้าง อันนี้นะคะ ไฟติดครบ แล้วก็ไฟท้าย นี่นะคะครบ ส่วนไฟถอยไฟเบรกนะคะ เราเช็คให้หมดแล้วก็คือติด อันนี้พอดีอยู่คนเดียวเลยไม่สามารถถ่ายได้นะคะ ใครสนใจคันนี้ก็รีบวางมัดจำเลยนะคะ คันนี้เป็น Civic 1.8S ปี 2014 นะคะ รถมือเดียวผู้หญิงขับ น็อตไม่ขยับเลยนะคะ ราคาตอนนี้มีโปรโมชั่นลดลงมาอยู่ที่ 380,000เท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ผ่อนอยู่ประมาณ 7-8 พันนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็รีบวางมัดจำเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ